นะครับผม
อยู่ที่ไหนทำอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำราบนะครับ เรากำลังจะไป เที่ยวเขาจมน้ำไปชมวิวกันนะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกเป็นป่ากงกลางป่าชายเลนเนาะแล้วก็ที่นี่เป็นธนาคารปูม้านะครับนี่ชาวบ้านก็จับปูเป็นชาวประมงอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะสวยๆนี่เรือที่เราจะไปครับลำนี้ครับผม ตามเลย ดูเรือซะก่อนแล้วผม นะครับ บ้านน้ำราบจังหวัดตรังนะครับ ก็เดี๋ยวบางเขาจะพาไปดูทะเลแหวกกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ป่าสมบูรณ์นะ ธรรมชาติดีมาก <laughs> เจ
มาถึงเกาะจมน้ำครับ เป็นหาดทราย อยู่กลางน้ำเลย เดี๋ยวลงไปดูกันครับ อยู่บนเกาะจมน้ำครับ
ของเอกชนนั่นแหละครับ
กว้างใช้ได้เลย กี่ไร่ได้ตรงนี้ที่มันโผล่มา
ถ้าไม่ติด
8
แล้วก็ถ้าหน้าน้ำขึ้นมันก็จะจมไปหมดเลยนะครับ
1,800 2,000ไม่เกิน 2,500 แต่ว่าตอนจุดนี้ 12,000
ไม่แล้วบรรดาเกาะมันมี
วางตรงนั้นแหละ
อ๋อพฤศจิกาธันวาเหรอ
ฟ้าจะสวยหมด ใกล้นิดเดียวเลย
อ๋อ แต่
โดยท้องฟ้าจะเปิดสดใสเลย
อ๋อคือ
พฤศจิกาธันวา
ใช่นี่ทางไกด์เขาแนะนำนะครับถ้ามาเที่ยวตรังพฤศจิกาธันวานะฟ้าเปิดน้ำใส
พอเริ่มมกรามันก็ออกมองอย่างนี้ไม่สวย
อ๋อโอเคพฤศจิกาธันวานะ
ดูของมุกนี่ดูของที่บงจะอยู่ไกล
อ๋อนั่นเกาะลิบง
ปกติใกล้นิดเดียว
อ๋อ
มันจะใกล้กว่า
อ๋อ แล้วถ้านอนเกาะบางแนะนำเกาะไหนนะครับ
แล้วแต่ที่ชอบแต่ถ้าให้สนุกก่อนที่ผมก็สนุก
ที่ชอบ อ๋อ ลิบงเขามีอะไรมั้ง
ที่ผมดูปูลม
เราเจอเพื่อนนะครับผม
ใหญ่อยู่นะ
ปูลมครับผมอุ้ย
วิ่งเร็วมาก
นี่ตอนกลางคืนเนี่ยนกเต็มเลยตอนนี้พอน้ำขึ้นน่ะ
นกมากิน
นี่ พอน้ำจะไม่นานนะนกเต็มเลยจุดเนี้ย
นกมาล่า
แล้วน้ำมันขึ้นถึงไหนได้ครับตรงนี้
ตอนนี้มิดหมดเลยเรามันแหวก
อ๋อมิดไปเลย
24 ชั่วโมงตั้งแต่8 ค่ำจนถึงเมื่อวาน
อ๋อ
มีหอยด้วย
ไปแล้วปู
โอ้โหอันนี้หอยมุกอะนะ
ไม่ใช่
หอยสังเหรอ
สังอะไรมั้ยสักชนิด
หอยโขง
หอยโข่ง
ทะเล
อ๋อ
โข่งทะเล
คนละชนิดกันนะ
เออไอหอยนี้กินได้ไหมครับบัง
เขาเรียกว่า
กินได้กินได้
คอนชคอนช
เน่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 มาดูปูลม
อย่าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวมันวิ่งราว
กูไม่ได้เอาโกโปรมา เจออีกแล้วครับไม่ใช่ตัวตะกี้นะแต่ชนิดเดียวกันเลยมีเพรียงเกาะด้วย เจออีกแล้วครับ ใหญ่กว่าเดิมอีก หอยโข่งทะเลครับ เปลือก ไม่มีตัวละ ใหญ่มากเลย คืออะไรครับพี่เอก
มันทะเลครับผมเป็น
มันทะเล
ใช่เขาบอกว่าชาวบ้านเอาไปกินได้นะมันคล้ายๆปิงนะเอาไปยำไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่แต่ว่ามันนุ่มๆนะ
นุ่มๆเดี๋ยวเราจะปล่อยเข้าไปนะลื่นมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่แต่ว่าต้องให้โดนน้ำหน่อยนะอย่างนี้เดี๋ยวเขาอาจจะแห้งเกินนะ
มันทะเลขอถือได้ไหม
ได้ครับลองดูครับ
ลื่นมากมันเหมือนมันเลยนะ
เออแม่งเหมือนมันจริง
ปูนอะไรอ่ะ ปิง
มันน่าจะเป็นพวกคล้ายๆปลิงทะเลนะครับ นิ่มๆเหมือนกล้วยอะไรนะ
ไม่ไหวว่ะกล้วยตากแห้งเหรอ
กล้วยตากแห้งไม่แห้งเท่าไหร่มันปล่อยน้ำออกมาตัวมันดึงๆเหมือนยาง ล้างน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ไหว ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ปล่อยน้ำออกมาเวลาเราอุ้มมันขึ้นมา
ระบายความร้อนเหรอ
มันทะเล ผมอยู่ทะเลตรังนะครับจังหวัดตรัง ตอนนี้ก็บ่าย 3:54 อาจจะมีลุ้นได้ดูพระอาทิตย์ตกนะที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกาะกลางน้ำสถานที่ที่เขาเรียกแบบนี้นะครับเพราะว่า ช่วงน้ำลงเนี่ยเกาะนี้จะเดินได้นะครับเป็นหาดทรายกึ่งๆมีน้ำขังนิดหน่อย คล้ายๆเรื่อง Interstellar เลยเนาะ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะไปเดินดูตะกี้เจอสิ่งมีชีวิตนะครับชาวบ้านเรียกว่ามันทะเลเพราะมันเหมือนหัวมันเลย เป็นสัตว์ตระกูลคล้ายๆเป็นปลิงทะเลนะครับ Sea Cucumber แต่ไม่รู้สปีชีส์นะ เดี๋ยวผมอาจจะไปโพสต์ในกลุ่มตัวนี้ นี่ตัวอะไรนะครับใน Facebook เพื่อถามว่ามันคือ specific อะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวไปสำรวจกันต่อครับผมเจออีกแล้วนะครับ หอยเขาเรียกอะไรหอยโข่งทะเลครับ สวยเลยตัวนี้ ไม่มีตัวมันแล้วนะครับเป็นแค่เปลือกเฉยๆอะไรนะ Apple Snail ไหม หอยอะไรหอยโคนช์นะครับ หอยโข่งทะเลหอยอะไรสักอย่างวางไว้ที่เดิมครับ เรียกหอยปาร์คครับ
หอยปลา
ตัวใหญ่มาก
มันเป็นกาบหอยกาบ
กินได้ทั้งตัว
รสชาติเหมือนหอยแมงภู่ไหมครับบังดูทรงหรือไม่
ก็มันอร่อยคนละรูปแบบกัน
อร่อยกว่าอีก
อันนี้เจออีกตัวนึงครับ
เจออีกตัว
มันทะเล อ้วนน่ารักเชียว
อุ้ยดุงดิง
อุ้ยนิ่มทำไมตัวนี้ไม่ค่อยตึง พี่เอกเจอดาวทะเลเดี๋ยวเอาไปปล่อยเอาไปดูแล้วไปปล่อยนะครับลงที่เดิม
นี่ครับ ได้
นั่นน่ะตัวหนึ่ง
เลดี้เขากลับแล้ว
เอาเจออีก เขี่ยเจอเฉย
ใช่มันมีรูปแบบของมัน
มันจะเป็นสีเทาๆไหมครับ
ไม่เป็นไร แต่ว่าบังปล่อยตรงนี้ได้ไหม
ปลาดาวให้เขาดูไหม
ไม่เขากลับไปแล้วไม่เป็นไร
เขากลับมาแล้วก็โอเคนะปล่อย
เราจะปล่อยเขา
เดี๋ยวเขาเอาวิดีโอไปให้เขาดู
วางมันนั้นเลยวางมันนั้นเลย
แล้วมันเดินได้ไหมครับบังหรือมันไปตามน้ำ
โทษนะอ่ะนายอยู่นี่
ดูมันพลิกตัว ดูมันมันเล่นโยคะเดี๋ยวดูมันเล่นโยคะ
อ๋อมัน
อยู่นี่นะ
ดูมันเล่นโยคะ
เวลามันไม่โดนน้ำตัวมันจะนิ่มนะครับแล้วพอมันโดนน้ำมันก็จะตึงขึ้นมาอีก
ตึงเลยเหรอ
เหมือนมันดูดน้ำเข้าไปอ่ะแล้วตัวมันจะตึงๆไหมเนี่ยพอเอาขึ้นมามันปล่อยน้ำออกมา
ใช่มันพ่นน้ำออกมา อุ้ยอันนี้มัน
มันก็เดินได้นะความจริง
นี่อ๋อมันเป็นหญ้าใช่ไหม
เนี่ยตัวมันนิ่ม
มัน มีตัวเขาเรียกว่าไอ้ปุ่นนู่นนู่นนู่นตัวนึงดูก่อนนะ
ไม่รู้คืออะไรครับ
มันอยู่ลึกอยู่ลึกอันนี้นี่หนอนทรายตรงนี้อยู่ลึก
อุ้ย
หนอนทรายไอ้ที่เป็น
ลึกเป็นตรอกๆเลยเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมตัวนี้นิ่มไม่รู้ มันยังไม่ตายใช่ไหม
มันตายแล้วดูมันเล่นโยคะนู่นมันเล่นโยคะ
อ๋อถ้านิ่มนี่คือตายแล้ว
เจนี่
ถ่ายวิดีโอเลย
มาดูปลาดาวพริกกำลังพลิกครับผมไปในทรายแล้วเห็นไหม ไม่มันกำลังเคลื่อนตัวลงไปในทรายนะวิธีการ
ไม่เอาตัวนี้ตัวที่เล่นโยคะตัวที่เล่นโยคะ
นี่มันกำลังหงายครับผม
กำลังตีลังกาครับเป็นป้องกันแสงแดดเผานะครับ
อ๋อครับ
กลับด้านอัตโนมัติ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นว่า
ปลาดาวตีลังกาครับ
นี่ตัวนี้กำลังแล้วตัวนี้กำลัง
นี่ตีลังกา
ตัวโอ้นี่มันฝังทรายว่ะพวกเนี้ยเห็นไหม
มันก็หลบไง
ตัวเนี้ยอะลงไปไหนไหมลูก
กำลังตีลังกาเพราะว่าแสงแดดมันส่องด้านหลังนะครับมันก็จะตีลังกาเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะครับจากภัยคุกคามก็คือแสงแดดนั่นเองนะครับ ตีลังกากลับด้าน ช่วยเขาหน่อยเนาะ
อืมฮะ โอเค
จะได้กลับเข้าไปใน ทรายนะครับ นี่คือให้ดูนะว่ามันเขาเป็นแบบนี้นะครับเวลาเขาหงายท้องบางที โดนคลื่นซัดนะครับหรือว่าจะเกิดพายุเกิดอะไรเนี่ยเขาหงายท้องเขาก็จะตีลังกากลับเอง
ปกติถ้าเจอความร้อนเขาก็ฝังในทรายอย่างนี้นะครับ
ใช่หลบแดดหลบแดด
หลบให้เขาหน่อย คือมันทะเลนะครับเป็นสัตว์นะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
มันทะเล คล้ายๆปลิงทะเล
เขาว่าเอาไปทานได้นะคล้ายๆปลิงทะเลเอาไปยำอะไรเงี้ยนะชาวบ้านเขากินกันนะครับนี่ ตัวนี้นะครับนุ่มๆนะครับ
เราจะปล่อยเข้าไปนะครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากเลยนะ ค่อยเจอกันใหม่อ่ะฝังทรายไว้หน่อย
เหมือนหัวมันจริงๆอะแหละ
ใช่จริง
มา
เขาอยู่ในทรายครับผมไป
หอย สวยนะ
สวยจริง
สะอาดด้วย
เดี๋ยวกูเยี่ยมแป๊บนึง
ค่ะ
โอ้ตรงนี้สวย กันหมดอ่ะให้ยืมครับผม
ยิง
ยิง
อ๋อมันจะต้องขึ้นจนถึงนี่เลยนะ
มีบันไดครับ เดี๋ยวเป็น เส้นทางธรรมชาติครับ เดินเทรล เล็กๆ เดินทางสำรวจธรรมชาตินะครับ เดินขึ้นข้างบนเพื่อไปดูวิวนะครับ ทางก็จะเป็นหิน ชันๆหน่อย ขึ้นมาประมาณครึ่งทาง เห็นวิวโล่งๆตรงนี้นะครับ
ไม่
อ่ะเทียบกับตอนไปภูกระดึง
มันมีอยู่ได้ด้วยเหรอที่นี่
ขึ้นมาอีก step ใช่ที่ทะเลส่วนใหญ่จะเจอพันธุ์นี้แหละ ถ้ำที่เคยไป ที่ภูเก็ตมั้งกระบี่ภูเก็ตก็มีแบบนี้ ตั้งฉาก70 องศา
ครับผม แนะนำนะครับในการขึ้นที่สูงนะ บางคนจะแบบขึ้นเหมือนมาในปกติไม่แนะนำนะครับ อย่างนี้ครับ มือจับปุ๊บก้าวชิดก้าวอย่างนี้ครับ
ไปทีละขั้นช้าๆ
แล้วก็มือเนี่ยจับนะครับ ไม่ต้องกลัวสกปรกค่อยล้าง นะครับปุ๊บปุ๊บนะอย่างนี้ครับ ใช้กับบันไดทุกที่นะครับ
โอเค
แนะนำเลย โอ้โหสูงจริง
นั่นแหละเดินไปเรื่อยตรงไปเรื่อยตรง
มีอีก
Man vs Wild ครับ
เราอยู่กันที่เขาจมป่าบ้านน้ำราบจังหวัดตรังนะครับ
มีเรือหางยาวมานะครับข้างล่าง
ลำที่จอดเมื่อตะกี้
ครับ
ใจเย็นมีเวลา
เจ็บตูด
นะ
เร็ว รูปเดียวเท่านั้น
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ
กล้องอ้อยก็ได้ไม่เป็นไร
ก็อ้อยนะ
ตืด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 โอเค
ย่อโอ้โหหญิงตัวเล็กกว่าเยอะ หญิงตัวเล็กกว่าเยอะโอเค
โอ้
อุ้ยเย็นจังตรงนี้
เฮ้ยอุโมงค์นี้เจ๋งว่ะหินนี่มันค้ำมันอ่ะเจมึงเข้ามาดูดิ
ลมพัด มันถล่มลงมาจากข้างบน
นิดเดียว หินมันค้ำกันเองนี่ข้างเดี๋ยวย่อตัวหน่อยเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
อ่ะเดี๋ยวอ้อยนั่งยองๆนะนั่งเลยนั่งมือหินเลยนั่งมือหินเลย
หนาว
แล้วก็ นั่งยองๆเท่านะโอเค
โอเคถอยหลังไหมเนี่ย
อ่ะมาได้เลยเพื่อน
ตรงไหนวะ
แป๊บนึงกูถ่ายรูปอยู่
โอเค
ป้าเอามาให้
อ้อยหันหน้าตรงนี้
ดีกว่าอะ
นี่อย่างนี้แบบฉันตรงนี้ อย่างเงี้ยจะถนัดกว่า
แซงเลยค่ะ กางเกงหลุดตูดแล้วค่ะ
ถอยหลังลงจ้ะจะถนัดกว่านะ บอกเลยบางมุม
นั่นคือใส่ขาสั้น ขาสั้นน้ำด้วยนะ
โอ้
สองคนผัวเมียเขาอะไม่ได้บอกเราเลยนะเมื่อเช้าว่าให้เตรียมชุด
บีม
แต่มันออก
มาจากรูนู้นนะครับข้างหลัง
ห้างบ้านเดินห้างไม่
เจตัวเองมี กางเกงมาเปลี่ยนไหม
ฮะ
ฉันก็ยังไม่มีเลยกางเกงเนี่ย
กูดีใจมากที่กูใส่กางเกงวิ่งมา
9 ชิด 9นะบิ่ม
ฉันไม่มีกางเกงฉันเอาจริงๆนะใส่กางเกงวอร์มคือไม่ได้เอากางเกงมาจากบ้านเลยมี
โอเคอ่ะเบียดต้นไม้นิดนึงโอเคอ่ะซ้ายลงมาย่อขวาเยอะๆอ่ะซ้ายลงมาย่อขวาเยอะๆ
ค่อยๆ
ได้
อ่ะซ้ายลงมาย่อขวาเยอะๆซ้ายลงมาย่อขวาเยอะๆดีมากสวยอ้อย
ชินได้เราได้
ต้นยูโฟเบียหรืออะไรไม่รู้นะครับ
โอเคคน save อยู่
ขึ้นบนก้อนหินเลย อึดมากเลยนะครับ เป็นต้นเขียวๆมีด่างๆนิดหน่อยขาวๆเทาๆเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนั้นนะครับ
ดี
เอกต้องรับเจไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
เจได้ไหม
ไปเลยไปเลยลงข้างล่างครับ ชันโคตร หันหลังลงนะครับ ได้กำลังไป กำลังชมวิวเฉยๆเลยช้า ชึบชึบ
โอเคอ้อยหันหลังนะมือจับหัวไม้สองฝั่ง สวยงามอ้อยดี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 
แต่น้ำมันเข้าไม่ถึง
อ๋อ
เอาเลยไปหัวเรือได้เลยถ่ายรูปมาแล้วต้องจัดไป
มา
ไททานิก
อ่ะมาถ่ายให้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยต้องจัดไปเสื้อใส่ไม่ใส่ก็ไม่ได้ว่ากันมาถวาย
กล้องฮิตเอง
อ่ะ
ยุง
อย่าโดดน้ำลงไปนะ
เฮ้ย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 
เราจะไม่ห้ามคุณใช่ไหม
ถวายยุง
ถวายยุง
โอเค
บริจาคบริจาค
โหรีซิกแพคมากอะ
ซิกแพคหน่อยซิกแพคหน่อย
ซิกแพค
เบงก้า
เดี๋ยวเราติดมือ
โอเคแรก
เจ
ฮะ
เราเปลี่ยนใจแล้วเราไม่อยากเป็นเมียเจละ
อันนี้ขึ้นไปชมวิวเหรอครับ
สมัยก่อนนอนไอ้เข้นะ
เราเปลี่ยน
อ๋อไอ้ตะเข้นอน
สมัยก่อนนอนไอ้เข้
อ๋อแล้ว
แสงดีนะแต่ว่า
นี่มันอยู่เป็นร้อยปีแล้วนะเนี่ย
ร้อยเลยอ่ะ เราก็แบบ
นี่กูไกด์นำเที่ยว
ไอ้นี่ต้นอะไรครับ
ต้นกงกลาง
เจ
อ๋อนี่กงกลางเลย
ใช่กงกลาง
เมีย โอ้อย่างนี้เป็นหลายอาทิตย์เลย
อันนี้ไปทะลุท่าเรือไปฝั่งนู้นด้วยนะ
อ๋อครับ
สมัยก่อนนะเขาไว้หลบลม
อ๋อ
พายุ
เวลาขึ้นแรงอย่างเงี้ยนะครับ
ก่อนลูกค้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ยิงตัวเดียว เข้าโรงพยาบาลอาทิตย์เลยก่อนเรา
คือ
ลูกค้าไปโรงพยาบาลเรียบร้อย
ถ้าปล่อยตรงนี้นะกลับไม่ถูกบอกเลย
แต่เอกน่าจะมีชีวิตรอดคนเดียว
นี่ แล้วลุงจำได้ยังไงอะ
ว่าไงนะครับ
จำทางได้ไงครับเนี่ย มันไม่หลงเหรอ
ไอ้นี้ตอนกลางวันนะตอนกลางคืนนึกออกไหมไฟไม่มีอ่ะจะมาถูก
โอ้
ลงจากเขาแล้วมาทะเลต่อครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ อาจจะ edit ให้ไว้ใน description นะครับ เป็นภูเขารูปคล้ายๆใบเรือเฉียงๆแบบนี้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ อยู่ทะเลตรังนะครับผม เดินเข้ามาดูใกล้ๆใหญ่มาก คงจะมีถ้ำหรือว่ามีซอกหินเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมืดแล้วมองไม่เห็นแล้วเลยต้องรีบเดินมาดูก่อน น่าจะเป็นหินที่หักแล้วสไลด์ลงมานะครับ อยู่มาเป็นล้านล้านปีแล้วแหละ ไม่รู้ตั้งแต่ยุคไหน โอ้ใหญ่มาก
ที่งานโชว์ได้ขายอุปกรณ์มากนะ อุปกรณ์เยอะเหรอ อุปกรณ์ หักตังค์